สวัสดีครับ ผมนอนนะครับ ช่อง Ford Your Style นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับคันนี้ครับผม เป็น NEXT-GEN Ranger XLT สีขาวเกียร์อัตโนมัติครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับผม คันนี้มาส่งมอบให้กับคุณพี่พิมพ์นะครับผม คันนี้ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของกระจังหน้านะครับผม โดยกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับผม ฟอนต์ F O R D ขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดเพิ่มความโดดเด่นสวยงามให้กับรถของท่านในยามค่ำคืนนั่นเองครับ แผงรังผึ้งระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับผมทำให้การระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์เนี่ยทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับผมไฟตัดหมอกตัวเนี้ยความพิเศษของเขาก็คือเวลาเราหมุนพวงมาลัยไปทางไหนเนี่ยไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดครับผมทำให้ทัศนวิสัยในมุมที่มันอับทำให้มันดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าของ Ford เนี่ยตัวนี้ออกแบบใหม่ครับผมเป็นตัว C Cam นะครับผมตัวนี้ ไฟบาร์ Daytime ก็จะเป็นตัว C อย่างนี้ครับผมแถบใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เลย ไฟเลี้ยวในตัวไฟส่องเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับผมคันนี้ได้ติดตั้ง ครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับผมส่วนด้านล่างตัวนี้ ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีหูลากก็คือจะให้มาหนึ่งตัวนะครับผม ก็คือสามารถใช้งานลากจูงได้จริงนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างกันครับ คันนี้ได้มีการตกแต่งในสไตล์อเมริกันครับผมโดยได้ทำการเปลี่ยนล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วครับผม ออฟเซ็ตลบที่ สิบแปด นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับยางเป็นยาง เอ ที ของนันกังครับผมสามารถวิ่งได้ทั้งทางฝุ่นแล้วก็ ทางดำนะครับผม ช่วงล่างของ Ford โฉมนี้ครับผมทาง Ford ได้ติดตั้งปีกนกเป็นปีกนกคู่ครับผมทำให้เวลาเข้าโค้งเวลาขับเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับผมสติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็ แถมให้ลูกค้านะครับผม บันไดข้างออกแบบมาใหม่มาพร้อมกับแถบกันลื่นนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกกันครับผมคือช่วงล่างของ Ford เนี่ยก็คือได้มีการวางโช้คไว้นอกแชสซีนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมีความกว้างมากขึ้นนะครับผมทำให้การยึดเกาะดีขึ้นนะครับผมแล้วโช้คของเราเนี่ยวางไขว้ด้วยนะครับผม บันไดข้างตัวนี้ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับกรณีที่เราวางสัมภาระไว้ ด้านท้ายกระบะเนี่ยเราไม่สะดวก จะเอื้อมไปหยิบเราก็คือเราสามารถปีนขึ้นจากตรงนี้ แล้วไปหยิบของได้เลยนะครับผมตัวนี้ ไม่ต้องไปเหยียบล้อเหยียบยางนะครับผมอาจจะเกิดอันตรายได้ครับอาจจะอาจจะลื่นได้นะฮะ ด้วยความที่ฐานล้อใหญ่ขึ้นกระบะกว้างขึ้นนะครับผมทำให้สามารถบรรทุกสัมภาระได้มากขึ้นนะครับผมการวางไม้พาเลทสำหรับผู้ประกอบการขนส่งนะครับผมก็คือสามารถวางได้เลยครับผมไม้ก็จะไม่เกยไม่แอ่นนะครับผมสามารถวางได้พอดีกันเลยนะฮะ สังเกตได้จากซุ้มล้อนะครับผมมีเล็กลงครับผมประมาณหนึ่งฝ่ามือครับผมถ้าเทียบจากฝ่ามือนะฮะ โอเคครับ เอ็กซ์ แอล ที Gen นี้นะครับผมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้ครับผมติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยคือย้ายจาก โฉมเดิมที่อยู่อยู่หัวเก๋งนะครับหลังหัวเก๋งก็คือย้ายมาอยู่ตรงขอบกระบะเนี่ยผมทำให้รถที่ขับตามหลังเรามาเนี่ยสังเกตเราได้การเบรกของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม อักษร Ranger จากโฉมเก่าเนี่ยที่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมโฉมเนี้ยทาง Ford ได้ทำการปั๊มลงกับเนื้อเหล็กเลยนะครับผม ตามแบบของรุ่นพี่ฝั่งอเมริกาคือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมแล้วก็ตรงขอบกระบะตรงนี้ก็คือจะเป็น ducktail นะครับผม ได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทางฝั่งอเมริกาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยสังเกตของ เอ็กซ์ แอล ที ครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะครับ โอเค ในส่วนของภายในครับผมก็คือ เอ็กซ์ แอล ที โฉมเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมพวงมาลัยควบคุมด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมหน้าจอ ขนาด สิบ นิ้วนะครับผม รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับโดยไม่ต้องเสียบสายและ และพิเศษก็คือจะมีการติดตั้งแท่นชาร์จ wireless ไว้ในรถด้วยนะครับผมสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะเป็นเจ้าของรถ Ranger โฉมนี้นะครับผมสามารถติดต่อผมได้ทางช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ส่วนลดเงินดาวน์ชุดแต่งจัดเต็มหรือดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยสามารถทักมาคุยได้แล้วผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมนะครับเงินดาวน์เงินมัดจำชุดแต่งหรือว่าเงินจองเนี่ย โอนเข้าบริษัททุกบาททุกสตางค์ครับ มั่นใจได้ผมปลอดภัยแน่นอนครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการรีวิวรถสวยๆแบบนี้จากช่องทางของช่อง Ford Your Style นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ